สวัสดีค่ะ มิสก้นครัว มิสพอลลี่ชาแนลนะคะ เจอกันคลิปนี้จะแนะนำการทำข้าวเหนียวแก้วใบเตยค่ะ ซึ่งเป็นขนมที่มีวัตถุดิบน้อยนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก รสชาติของข้าวเหนียวแก้วใบเตยจะหวานมันกลมกล่อมด้วยน้ำตาลทรายและกะทิสดนะคะ ได้สีเขียวและความหอมละมุนจากใบเตยหอมค่ะ ไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ประกอบด้วยข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ สารส้มค่ะ กะทิสดนะคะ แบ่งเป็นสองส่วนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ งาขาวคั่วค่ะ ใบเตยและน้ำสำหรับคั้นใบเตยนะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ข้าวเหนียวค่ะ ก่อนนำไปแช่ต้องเอามาขัดด้วยสารส้มนะคะ ขัดเบาๆค่ะ การขัดและการล้างด้วยสารส้มจะทำให้ขนมที่ได้มีเม็ดข้าวเหนียวที่ใสขึ้นค่ะ ขัดไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ เมื่อขัดข้าวเหนียวครบเวลาก็เอาสารส้มออกจากกะละมังได้เลยค่ะ แล้วเอาข้าวเหนียวไปล้างนะคะ ล้างประมาณ สี่ห้า น้ำ ล้างจนน้ำใสนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำสะอาดนะคะ ใส่ให้ท่วมข้าวเหนียวแช่ไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ เมื่อแช่ข้าวเหนียวครบเวลานะคะ ก็ให้นำข้าวเหนียวนี้ค่ะไปล้างอีกประมาณสัก สองสาม รอบค่ะ ล้างข้าวเหนียวเรียบร้อยเราก็จะมานึ่งกันนะคะ วันนี้จะใช้หม้อนึ่งแบบลังถึงนะคะ ใช้ผ้าขาวบางค่ะ ปูรองนะคะ ผ้าขาวบางนี้ต้องเปียกชื้นนะคะ เราต้องเอาไปชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดรองไว้ที่ก้นลังถึงนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ เราเอาไปล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็เทลงในลังถึงเลยค่ะ บนผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็ทำเป็นช่องตรงกลางนะคะ ให้เป็นช่องข้าวเหนียวมันจะได้สุกโดยทั่วถึงนะคะ ตรงกลางเราก็ใส่ใบเตยไว้นิดนึงค่ะ เพื่อจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ตวัดชายปิดให้สนิทนะคะ ใบเตยอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราจะเอาใส่ในหม้อต้มนะคะ ระหว่างรอข้าวเหนียวสุกก็มาเตรียมในส่วนของน้ำใบเตยนะคะ ใบเตยเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่โถปั่นใส่น้ำลงไปนะคะ และก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะใบเตยเมื่อปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ แล้วบีบคั้นน้ำออกให้หมดนะคะ ออกให้แห้งสนิทเลยค่ะ ส่วนนี้เราจะได้น้ำใบเตยข้นๆนะคะ หลังจากนั้นน้ำใบเตยที่ได้เราจะนำไปผสมกับกะทิในส่วนที่หนึ่งนะคะ เราจะผสมเกลือลงไปด้วยค่ะ ในน้ำกะทิส่วนที่หนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ สามสิบนาทีค่ะ หลังจากนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาออกจากลังถึงนะคะ เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวในส่วนนี้ใส่กะละมังค่ะข้าวเหนียวร้อนๆที่ได้นะคะ นำไปผสมกับน้ำกะทิส่วนที่หนึ่งที่มีน้ำใบเตยผสมอยู่ด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ พอดีคลิปมันลัดขั้นตอนไปนิดนึงนะคะ อ่า ในส่วนนี้คือข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ผสมกับน้ำกะทิส่วนที่หนึ่งที่มีน้ำใบเตยเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะคะ หลังจากผสมลงไปแล้วเราก็ใช้พายคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทำด้วยความเบามือนะคะ ให้เม็ดข้าวเหนียวมันกระจายตัวนะคะ และก็พักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อพักไว้จนครบเวลานะคะ คนส่วนผสมให้กระจายตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะเริ่มผัดส่วนผสมกันค่ะ กะทิสดนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงกระทะแล้วรอเดือดนิดนึงนะคะ เมื่อส่วนผสมเดือดนะคะ เราจะใส่ในส่วนของข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้พายนะคะ คนส่วนผสมเบาๆค่ะ คนให้ข้าวเหนียวมันแตกตัวนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้พายคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนส่วนผสมนะคะ ข้นขึ้นน้ำแห้งนะคะถึงขั้นตอนนี้นะคะ ข้าวเหนียวแก้วใบเตยแห้งได้ที่แล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่าขนมร่อนออกจากกระทะนะคะ ไม่ติดกระทะไม่ติดพายแล้วนะคะ เมื่อได้ขนมลักษณะนี้ปิดเตาได้เลยค่ะ ปิดเตาแล้วคนต่อสักครู่นะคะ ให้ขนมมันคลายร้อนลงนิดนึงค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวแก้วใบเตย รอให้เย็นลงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ตักใส่ภาชนะบรรจุตามสะดวกเลยค่ะ สูตรนี้จะใส่ถ้วยฟอยล์ตามในคลิปนะคะ จะได้ ยี่สิบ ถ้วยค่ะ น้ำหนักประมาณ เก้าสิบถึงร้อย กรัมนะคะ ใส่ถ้วยแล้วก็โรยด้วยงาขาวคั่วนะคะ ใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะการคั่วงานะคะ ต้องเอางาไปล้างน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปคั่วไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจนเปลี่ยนสีและมีกลิ่นหอมนะคะ จึงจะนำมาใช้ได้ เพียงแค่นี้เราก็มีข้าวเหนียวแก้วใบเตยสดใหม่ไว้ทานในครอบครัวนะคะ แจกจ่ายญาติมิตรหรือนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดติดตามช่องและกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ